ใส่ข้อสั้นจะต้องดึงมาให้สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องปรับปรุงเรื่องนี้นิดนึง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางสภานักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีประจำปีการศึกษา
ในด้านอื่นๆก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงต้องขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่
2557 นะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมขยะปันน้ำใจสานสายใยพี่น้อง
ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีและอยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
โดยในวันนี้นะคะวันที่ 4 กันยาพศ
ไม่ให้เป็นที่หนักใจของครูบาอาจารย์ที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
2557 ทางสภานักเรียนจะได้จัดกิจกรรมแบ่งปันน้ำใจจากพี่โรงเรียนโนนสูงศรีธานี สู่น้องโรงเรียนบ้านพลสงครามแห่งรัฐราชประชาเคราะห์
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลการแข่งขันทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ขอเรียนเชิญคุณครูยอด
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยโครงการแบ่งปันน้ำใจของเรานะคะจะทำขึ้นเป็นทุกปีค่ะ
ชัยค่ะ
มีวัตถุประสงค์นะคะ อย่างแรกค่ะ เพื่อต้องการส่งเสริม และ อย่างแรกนะคะเพื่อต้องการช่วยเหลือนักเรียนที่ด้อยโอกาสในเขตโรงเรียนชนบทให้มีโอกาสในการศึกษาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ช่วยแล้วก็
อย่างที่สองนะคะเพื่อให้สอดรับกับโครงการของโรงเรียนสุจริตที่ทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานีได้นำมาปรับใช้ค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ครับขอบใจมากครับ
อย่างที่สามนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับโครงงานคุณธรรม
ณเวลานี้นะครับเป็นเวลาอันสำคัญ
โครงงานขยะปันน้ำใจสานสายใยพี่น้องค่ะและสุดท้ายนะคะ เพื่อปลูกฝังความเป็นผู้นำความกล้าแสดงออกและการเป็นจิตอาสา
ที่ ผู้ที่ได้รับ รางวัลนะครับ
จิตสาธารณะให้กับนักเรียนในสภานักเรียนทุกคนค่ะ
คอยรางวัลมานานแสนนานนะครับหลายเดือนมาแล้ว
วันนี้คณะกรรมการนักเรียนนำกิจกรรมอะไรไปมอบให้โรงเรียนพลสงครามบ้างครับ
วันนี้นะคะมีการนำทุนการศึกษาอุปกรณ์กีฬาขนมนะคะแล้วก็เกมต่างๆ
นะครับ ในโอกาสนี้นะครับ
ไปพาน้องๆเล่นเกมนันทนาการค่ะ
เขาเป็น1 ใน 3,000 คน
การโอเค
แล้วก็มอบเป็นเงินส่วนหนึ่งรวมทั้งซื้อ
แค่1ใน 100 ก็คือ
ช่วยกัน ทำนุบำรุงซ่อมแซมนะคะ
0.1ใช่ไหมครับ 0.1%
ส่วนต่างๆของอาคารที่ผุพังอะค่ะ
1ใน 3,000
แล้วก็
วิธี
ก็
ทำหลังคาสำหรับ
การได้
คือ
นักเรียน
มาของงบประมาณมาจากไหนครับ
เอา 3 ไปหาร 1ก็
ค่ะ ส่วนแรกนะคะมาจากการขอรับบริจาคจาก
เท่าไหร่ครับ
นักเรียนในโรงเรียนแล้วก็ทางคณะครูค่ะ ส่วนที่สองนะคะมาจากการเปิดหมวกของทางสภานักเรียน
0.33 ครั้งใช่ไหม แล้วก็เอาไอ้ทศนิยมของพันก็คือ
โรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ และส่วนที่3 นะคะก็มาจากการขอรับบริจาคจากผู้มีจิต
กี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งนะครับ
ใจบุญค่ะ จากสถานที่รอบๆโรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ
ก็จะเป็นอะไรนะ .003 นะครับ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็มาจากการขายขยะของทางสภานักเรียนจากกิจกรรมพาสปอร์ตขยะค่ะ
เห็นไหมครับ โอกาสเพียง .003 นะที่จะได้รับรางวัล
โอเค ขอบคุณมากครับ